สวดสวดจะได้พูด
โอ้
นี่ครับพี่น้อง หาครูตัวเพิ่นสอนขึ้นว่าหันนี่ครับอุ้ยเหี่ยวแต่
อุ้ย ใช่แล้วเฮาแมงดาเฮา
อุ้ยว่ามีแมงดาแต่ว่าแมงกับเต่ามีแต่ตัวใหญ่ๆพูด
<laughs>
มาแล้วครับพี่น้องนี่ครูแม่นครับผม
ใช่เลย ตัวผู้เนาะ
แมนอุ้ยไต่ก่อย อุ้ย ถือว่าลายเติบได้นี่เนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับผมบ่าวทิวสิพามาสอนครับผมมื้อนี้ หาอยู่หากินแบบ น้ำฟังเขื่อนครับผม คุณละครับไม้กับยางลงไปหนีครับผม
แหนมเห็นเขื่อนอยู่เนาะ
แม่นเป็นเขื่อนเลยครับ ไปลุ่นไปหมานน้ำกันครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ครับไปครับผม โอ้พี่น้องครับ มาสอนมาพออันนี้ครับไข่อยู่แห้งแล้วเนาะ ของแถครับผมปะ ใส่ดอกแหงแล้ว ลองสอนเร็วๆนี่
สอนเร็วๆ
อุ้ย
ไปละ
ถืออยู่ค่ะ
นี่ครับ อุ้ย
อุ้ ย โอ้โห
เอาเอาครับยำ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 
นี่ได้มองไม่นี่มองเขาบ่ทันยำ
แมงตับเต่าครับผม
ครั้งแรกของปีเนาะ
แมนแต่ว่ามีคนมา สอนก่อนแมนเห็นแต่หัว
มาจะส่งกัน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อีกรอบเนาะ
รอบ อุ้ย ถืออยู่ได้นี่พูด พูด อุ้ย อุ้ยสวดสวดเลยครับพูด
ที่ละสิบละสาวอยู่เนาะ
แมน นี่บ่าวที่เขาจะมานำเพิ่นมาครับผม
เดี๋ยวเวียกก็มาเลยเนาะเที่ยงพอดี
เดี๋ยวต้องไปส่งของอีกเลยฝ่าสอนฝ่าเมื่อครับ
ตัวชื่อว่าไงเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เขาร้ายพวกนี้อู้ ต้องสอนเร็วๆครับผมสอนให้มันทัน
ยำถอยหลังเนาะ
แม่นถ้าถอยหลังมันก็ฟูขึ้น
สอนแมงตับเต่า
สวิงก็นำมา
ตัวมีหนามเนาะ
แม่น น้ำนี่ตัวใหญ่ ท่านถือแมงดาอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ ถืออยู่ครับผม แต่ว่าเมื่อยจักหน่อยเนาะ ต้องย่ำด้วยความเร็ว เพราะว่าไม้เปิดใหม่ มันสิบ่ทันขึ้นดีครับผม เราต้อง ย่ำแล้วก็แล่นเร็วๆทันแท้ครับ ฟูขึ้นคราวเดียวมันก็ลงแล้วครับยามเราเหยียบนี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหากิน ทางภาคอีสานเราครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ มากัน สี่หาคนครับผม วิธีการสอนก็ถอยหลังแนวนี่แหละครับ เดินหน้าบ่ถูกเนาะ เมื่อยพร้อมครับผมเดินหน้าถอยหลังไคแน่เนาะ นี่ เข้าบ่
บ่หลาย
อืมพอได้เล่มอยู่เด้ล่ะ อืม กำลังเก็บสามสี่เทื่อครับผม โอ้ คืออยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยว
ถืออยู่บ่บ่าวทิว
ถืออยู่เด้ขึ้นฟูองลงเองเองขึ้นเลย พูด
โอ้ย
อื้อ
คักแฮงเนาะ
พูดอู้ นะครับไปเก็บใส่กระติก นี่ครับพี่น้องเก็บหญ้าออกแล้วถือว่ามีเลยนี่เนาะ
สอน สอนสามสี่เทื่อเนาะ
แม่น ตัวน้ำนี่ระวังปักมือครับผมบายค่อยๆบายแห้งบ่ได้เด้นี่ นี่ โอ้เป็นจังไดเลยครับมัน สิได้พอกระติกอยู่บ่ <laughs> เวลาแห่งมีหน่อยเนาะ
โอ้เพิ่นได้แมงดาแล้วค่ะ
นี่เรามาเก็บ
อ้อ
เก็บแมงตับเต่าครับ
หาแมงตับเต่าก่อนเนาะ
โอ้โหสวดสวดไปได้พู
ปะ <laughs>
แต่ละหลอบเนาะ เพิ่นได้แมงดาครับผมบางหันนี่โอ้ มันเพิ่นพักกันได้สองตัวแล้วบ่เข้าบ่ทันได้อีกเนาะ แมงดาแมงตับเต่าครับผม
ปลาหยัง
ปลาคอหน่อย มันเป็นอัน ยังเขาเอิ่นเขื่อนบ่ เป็นฟังเขื่อนครับผม บ่ทันขอนกระติกอยู่ยังเห็นขาวๆอยู่ <laughs> ไปครับไปสอนดีครับผม นี่ครับพี่น้อง หาครูตัวเพิ่นสอนขึ้นว่าหันนี่ครับอุ้ยเหี่ยวแตก
อุ้ยตัวผู้เนาะนี่เพิ่น
ตัวแม่
เพิ่นได้ตัวแม่เดะบ่แม่นตัวผู้
นี่ก็ตัวแม่คือกันตัวใหญ่นี่ตัวแม่ครับผม
บ่ โอ้
โอ้ได้น้ำเพิ่นแล้วครับ
แต้มแรกเนาะ
แม่
<laughs>
ไปยำหาครูหันใดว่าตัวหนึ่งครับผม แมง
แมงดาเนาะ
แมงดา แต่ว่าไดเป็นตัวเมียคือกัน หรือว่าตัวผู้กับผู้หูคือกันครับ แต่ว่ามันตัวใหญ่ อุ้ย ไปโกยโกยเลยเบิ่งเด้ออย่าให้มันบินเด้อ โอ้ย
โอ้เพิ่นได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วครับพี่น้องคุณ
ว่างหันเพิ่นเอาตัวแม่เนาะบัดนี้เพิ่นเอาตัวผู้
ตัวหน่อยครับ เป็นตะลายขู่อยู่เด้นี่ ฝากเก็บครับผม ว่าแต่มีเสียงเห่ขึ้นนี่คือ แมงดาแตกโหลดครับ ได้แมงดาครับ เอาเบิ่งครับมื้อนี้สิพากันมาจำได้เนาะมานำหอยเก่าเพิ่นหอยก็ไม่ไหม้ดอกครับหอยเข้ามาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ว่าแต่สิมาก่อนหมู่เนาะ มาหอดแต่เห็นแต่หอย ไปครับผม ไปหาแมงดาดิ
<laughs> โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ตัวใหญ่ๆเว้ย กูปุกปุกอยู่
นั่นละอยู่ตัวหน้าตัวอะไรที่เอาได้มาหันกัน
นี่นะ
หมูตอตัวนี้ โอ้
อู้ถืออยู่ได้หนอซ้อนอีกซ้อนอีก มีปิงเฮากับใส่ถุงเถาครับผมมีอุปกรณ์กันอยู่เนาะ
มันเถาเพียงเขาเลยเนาะ
แมนบริกินเฮาง่ายๆหรอก คนมาสอนเขาหูดีครับ มีวิธีป้องกัน ถุงเถานี่ก็เป็นถุงเถาอย่างดี ผืนผืนนี่หนาครับผม ผืนหนาถุงเถาเหยาว เหยียบใหม่เหยียบย่างนี่บ่หูซึกเลยครับ แต่ถ้าถ้าทำไมแหลมๆก็บ่หลอดคือกันเนาะ ก็ต้องระวังเอาครับผม ไปไปหาแมงดาครับ เพิ่นได้ว่าหันนี่โอ้ อุ้ย แมงตับเต่าครับผมไม่แต่ตัวใหญ่
ผักแห้งบ่
พูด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  พูด
พ่นพ่น
ออด
คักคักคัก
ไปไปไปในแนวนี้ครับผมพูด มันจังขึ้นกระติกเร็ว
หักตัวน้ำเนาะ
แมน
นี่ตัวแม่
แต่
แถบตัวแม่นี่บอนี่แถบเหลืองนี่
น้ำคือกันนี่ นี่ ต้นต้นตัวแม่นี่ขันใหญ่แห้งใหญ่เลย ใหญ่กว่าตัวผู้
โอ้มาข่าวเดียวกับ
ท่านเพิ่นแล้วบ่เฮา
หมอทันแล้วเพิ่นสิเต็มของแล้วเนาะ
อู้ ขากแห้งเนาะ บ่าวที่อยู่ช่วงนี้ก็ยากแน่ครับผม เฮ็ดเฮ็ดเฟืองว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วแต่เมื่อวานมันก็ค่ำก่อนครับ
หมูหวานก็เมื่อถุงหนึงเนาะ
แม่นหนาวลมมันแห้งก็เลยเมื่อครับผม
ได้แมงดาอีกแล้ว โอ้
ไหนมันได้อีกแล้ว
รุ่นเกิบแล้วเนี่ยนั่นเนาะ
โอ้ มันได้อีกแล้ว
มันเป็นจีหาโตเหรอบ่เท่านี่ ใช่แล้วเฮาแมงดาเฮา
อุ้ยว่ามีแมงดาแต่ว่าแมงกับเต่ามีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น เอาไปเก็บก่อน อุ้ย พี่น้องครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้แมงดาก็เริ่มแตกเรื่อยๆแล้วครับ บางที่ฮอดแต่ได้ตัวเดียว เทื่อแรกของปีก็สิ เมื่อยจักหน่อยครับผมเพราะว่า บ่ได้ฟิตร่างกายมากเนาะ มาหอดมายำแนวนี่บุ้ยปวดขาขนาดครับ
แดงนี่หลับเป็นตาย
ถ้าได้ตัวใหญ่เนี่ยสิมีอีกตัวหน่อยครับผมเป็นคู่กันเนาะ อันนี้เล่มๆครับผม แมงกับเต่านี่เริ่ม เริ่มว่าถึกแล้ว
อุ้ยมันสี่สิบห้าสิบปุ่นบ่นี่
แต่ว่าสอดลายเถื่อได้นี่เมื่อยอยู่ได้นี่ <laughs> ที่ย่ำกันนี่ก็พากันหาคู่แมงดาครับผม เป็นวิธีการหาเนาะ ถึงสีบ่ค่อยถือแมงกับเต่าแต่ว่าคันมีแมงดาก็ต้องหาคู่มันครับ ตกน้ำนี่ไปเร็วเสียเด้อครับแมงดาดิ
บางที่สอนนี่เป็นครูเนาะแมงดา
แม่นที่ว่าเขามาสอนนี่เป็นหยังคือต้องมาสอนไกลๆกันเนาะ ซอยกันครับผมถ้าสันมาเฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ได้กินดอก มันเหยียบหญ้าบ่จมพื้นจ้อย กี่เหอะลายเนาะรอบนี้เนาะ อืม เก็บเหอะออกแล้วเห็นแต่แมงครับบัดนี้ไตสวดๆเลย อืม ตอนนี้อาจสิเก็บขี้เหอะขี้หยังใส่กระติกน้ำแน่ครับผมยามสิเมื่อบ่าวทิวก็เอาไป เอามาล้างเนาะ ถ้าเบิ่งครับผมเดี๋ยวสิล้างให้เบิ่ง เทใส่สวิงล้างอุ้ยอ่อนสอนคือหยังนี่มันแตกสวดๆอยู่เนาะ
<laughs>
มาแล้วครับพี่น้องนี่ครูแม่นครับผม
ใช่เลย ตัวผู้เนาะ
แมนอุ้ยไต่ก่อยๆเลยครับ
ปลาเห่า
ผีมันอยู่หนามเลิกสิครับ
<laughs>
นี่
โอ
ได้ละ
้
นี่ครับผม
เกือบเครื่องติ๊กแล้วเนาะ
วิธีสังเกตครับ ตัวผู้ตัวเมียครับเบิ่งใส่ต่างกันแหงเนาะ ถ้ามันมีมันสิมีเป็นคู่ครับ เพิ่นกำลังพักกันใหญ่ไม้เบาที่ว่าเอาอีกจักบาทก็น่าครับนี่ ถึกเสยเนาะ เดี๋ยวจะสินำเพิ่นไปพุ่นนะครับบัดนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะบ่าวทิว
แม่น หาแมงดาหาคูน้ำเพิ่นกับท่านผอครับ อู้ย หักอยู่เด้นี่ โอ้ย
อยู่นี่ล่ะพี่เอ้ย
<laughs>
อืม
หาคู่ซอยกันครับผม จับไปเริ่มสิขวมเด้อ กำลังไต่กระติกสวดสวดครับมาข้าวเดียวเนาะ มาหอด
บ่ทันพอสมองเนาะ
แม่นมาหอดกันยำเลย ยานบ่ทันเพิ่นครับผม ตอนนี้แมงดาก็สูสีกันครับ ผู้ละสองผู้ละสาม ลายสุดได้สามครับ บางทีกำลังได้สองเนาะ
อ๋อ โอ้มันจะบิน
โอ้ยหลุดมือไว้แล้วครับ เบิ่งนี่ ไก่เครื่องแล้วครับ ให้อีกเล็กน้อยครับผม ครับพี่น้องแมงดาตัวที่สามครับผม อุ้ย
น่าจะตัวแม่บ่อู้ตัวผู้หรือตัวแม่
ถ่ายบ่ทันเลยเนาะ
อือ
ข้าวเดียวแล้วเด้ตัวแม่ได้นี่
เก็บเฮา
อุ้ย ตัวที่ผม ฮาดครับผม แมงตับเต่าเพิ่นได้พากันได้พุ่นละสี่เด้อครับ
แมงดา <laughs>
เออแมงดา บ่าวที่กำลังได้สามครับผม เอาเบิ่งสิทันเพิ่นบ่
รุ่นนี้แล้วตำแสบเนาะ
แม่น
บ่แข็งแฮง
ปีกก็บ่แข็ง แข็งปานใดคนเพิ่นมักจั่งใดเพิ่นก็กินคือเก่าครับผม
ให้เขาไล่ออกมาตะตีนโพนอย่างเดียว
ผู้ใดสนใจอยากกินก็ ลองทักมาถามได้ครับผมทักแอดไลน์บ่าวทิวมาถาม
ซื้อบ่ซื้อทักมาเล่นก็ได้เนาะ
แม่น ทักมาก่อนครับผมบ่าวทิวย้านแต่บ่มีไผทัก
ย้านแต่บ่ได้ขายเนาะ
อืม อือ ป๊าด อุ้ย
โยน่าจะคิดว่าจะมีสวิงข่อยได้จะตก
หน่อยใหญ่ปะปนครับ
มันทดสอบสวิงใหม่
อุ้ยผีตัวใหญ่มันตัวแม่ครับผมบ่มีน้ำแต่ว่าใหญ่ใหญ่
มันเครื่องโลแล้วบ่
บ่หูคือกันเด้อ ได้ที่ละลายกำอยู่เด้นี่สอนมาเนาะ สี่หารอบครับผม เมื่อยเลย คุ้มค่าเมื่อยครับกันแนวนี้เนาะ ถ่ายมุมไกลเอาก็ได้อุ้ย
คักอยู่เนาะ
คักอยู่เด้เล่มเอานี่ โอ้ยสดครับผม แมงดาเงียบไปโดนแล้วเนาะ เออมันกัดเหนียว ตัวแม่มันสิกัดครับ
นั่นเด้
นานไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะเบิ่งน้ำเพิ่นนะ
นั่น ถ้าเอาจนบา
โอ้
นั่น นั่นคู่มันนี่ <laughs> งามงามเลยตัวพอดีงาม
ทางนี้ยังสามอยู่เนาะ มิดมิดที่สามอยู่
เอาจนเมื่อยเนาะ
โอ้
หลายลบได้ได้อยู่ในนี่
ย่างบ่าวที่ได้บานเนาะ
อ้าวเขาก็ได้ สามตัวคือกัน
ไปครับผมไปหาแมงดาครับ
โอ้ลอยเต็มเลย
ต้องแลนั้นหันเลยถูด
อู้
อีกจักหลอบบ่
สามตัว
จักหลอกก็ได้
จักหลอบก็ได้เนาะมันบ่ออกดอกคือ
ไป
แลนั้นหัน
ยาวกัน โอ้ได้ไม่เห็น
แต่เมื่อวานออกเบิดก่อน <laughs> ปาดมามาเก็บไปเลย โอ้ยบางทีล่ะ มันตัวใหญ่เนาะโอ้ย
อยู่ตื่นร้ายก็เจ็บเอว
อีตื่นนี่ย่างบ่เร็วบ่ทันมันเด้อครับ
แม่น
อือ
นี่จังสีได้นี่
ทายผอมส่องยังล่ะนี่
ปลาสไตล์ทิวครับ
โอ้
สอง YouTube
แล้วเราเห็นหนาเบิ่งอยู่ได้
มันมันมัน
<laughs> เบิ่งอยู่ครับ
เบิ่งอยู่หัก
<laughs>
เบิ่งหักบ่ฮู้คนนะ เพราะว่าบ่เคยเห็นหน้า เขาป่าเขาใต้ที่นะ
หาเห็ดหาหาว
เออเบิ่ง
ไปขายเผืองดูอยู่ค่ะอยู่ตลาด
จักหน่อยก็ไปนั่งขายเห็ดเฟืองขโมยสิ
เห็นกันอยู่ดอกกับบ่ฮู้กัน
เห็นกันกับบ่ฮู้กันนี่ล่ะหักเบิ่งอยู่ว่ามันผู้มัก หาเห็ดคือกัน มักปลาคือกัน
อ่านี่ครับพี่น้อง อู้อันนี้ก็ สีหาหลอบครับผมถือว่าได้อยู่ พอได้เล่มอยู่ครับ <laughs> เมื่อย อู้เก็บเหอะออกก่อนครับเหอะก็บ่ค่อยร้ายดอก พูดอู้ยจังได สดสวนเลยเนาะ ใส่กระติกนี่ก็ดีคือกันเนาะมันบ่ไต่เนาะ สิบินกับบ่บิน แต่ว่าต้องยากมาที่ครับผมบางคนเพิ่นเอาของมัดใส่แอวเลย เร็วดี แต่ว่าของมัดใส่แอว
เออไปไปไปอยู่
มันก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับยามมาเก็บจังซี่เนาะ
เดี๋ยวลงมาจะใช้
พูนมาแต่มองคุณเขาสอนเมื่อวานนี้ไม่หันนะ
พูด
เออ
ไงกลัว
เอาครับพี่น้อง เพิ่นพากันพักกินข้าวแล้วครับเบิ่งบุ้ย
เออ
ของเอื้อยครับนี่
โลกไง
ป๊อด มาก่อนนำก่อนบุ
ของพ่อใหญ่ก่อน้สิ
ย นี่ครับ
คักคัก
<laughs> แต่ละคน
โอ้ยสิมุนออกได้บ่สิ
ได้แมงดาพูละสี่หาโตครับผม
อันนี้หก
มันมาอันสอน
พี่ของเพิ่นนี่หกครับของบ่าวที่อยู่ได้สามเนาะเบิ่งของบ่าวที่อยู่นำมาทีหลังเพิ่น นี่ใส่กระติกครับผมโอ้ เพิ่นกินข้าวนี่บ่าวที่อยู่ก็สีเมื่อแล้วครับบัดนี้ สีเมื่อไปหาส่งของให้เพิ่นครับผม ครับพี่น้องจับซอยกัน มาถีเบิ่งครับสิได้ลายปานใด โอ้มาข้าวเดียวครับผม อันนี้บ่าวที่อยู่ก็สิล้างทำความสะอาดครับเอาหญ้าเอาหยังออกบานนี้ กลับบ้านเลยเนาะ ใครแน่ต้องเอาสวิงบ่ขาดเด้อครับผม สวิงขาดนี่ก็ขาดแน่ครับดุดออกก็บ่เป็นหยังดอกออกบ่หลายดอก อุ้ย ถือว่าหลายเติบได้นี่เนาะ มาข้าวเดียวเนาะเบิ่งคุณ สวนเลยครับอุ้ยน้ำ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 เขาน้ำเขา สวนเลย นี่เอาจับไว้เฮา โอ้ย บวิดมืออีหลีได้นี่
เดี๋ยวฟ้า
นะ ปลาตักเอาบ่ คืออยู่บ่ล่ะ โอ้คือคือคือ ครับพี่น้องเบิ่งผลงานน้ำกันครับมื้อนี้ โอ้ยมาข้าวเดียวเนาะประมาณชั่วโมงกว่าครับผม เฮ็ดเฮ็ดเฟืองแล้วก็ ทางมาเลยครับยานบ่ทันเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้พากันได้ผู้ละหลายเติบครับผู้หนึ่งก็ได้เป็นผะแงงหนึ่งพุ่นเนาะ อันนี้บาวที่นำมาที่หลังก็ถือว่าหมานอยู่ครับแมงดาสามตัวครับแมงตับเต่าก็เกือบเครื่องติ๊กเนาะ มีแต่ตัวงามๆเบิ่ง โอ้ย ผู้ใดมักจังไดก็ทักมาถามบ่าวทิวได้ครับเพื่อมีเวลามาหาให้เนาะ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ